ครับสวัสดีครับเข้าสู่แก้วมณีโชติ สำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ความทำความสะอาดรังต่อจ้ะนี่รังต่อจ้ะ รังต่อเก่าๆ พอดีทำความสะอาดรังต่อ มันผุมันพัง ก็ได้มาเจอ คงจะเป็นหนู คาบกระดาษแผ่นหนึ่ง มาไว้ จ้ะ กระดาษเก่าๆมีตัวเลขจ้ะสวยมากเป็นปากกาทองเขียนไว้ จ้ะ อาจจะเป็นโชคของวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ได้นะจ๊ะเป็นตัวเลขที่สวยงามมาก จ้ะขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังผู้ที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เอาไปพิจารณานะจ๊ะเป็นตัวเลขที่สวยมากจ้ะดูเอาจ้ะ จ้ะสวยมากๆจ้ะโปรดพิจารณาในการรับชมนะจ๊ะ จ้ะสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น จ้ะนี่เป็นรังต่อเก่าๆดูชัดๆจ้ะตัวเลข เป็นตัวเลข ข้างหน้าเป็นเลขไทยจ้ะข้างท้ายเป็นเลขอาราบิกประมาณนั้น ก็หนูคงคาบมาทำรังไว้ พอดีมาเจอจ้ะวันนี้ นี่จ้ะรังต่อผุพังแล้ว นี่จ้ะ ก็อยู่ในรูรังต่อ ที่เก่าๆจ้ะ จ้ะ พิจารณานะจ๊ะ สนับสนุนในการ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะจ้า ขอบคุณจ้ะที่เข้ามารับชมรับฟัง จ้ะเป็นกำลังใจให้แก้วมณีโชติด้วยนะจ๊ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าถูกใจจ้ะ จ้ะขอให้มีโชคกันทุกคน โชคใหญ่ๆจ้ะสนับสนุนการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะสวยงามมากดูชัดๆจ้ะเอาไปพิจารณาจ้ะให้มีโชคมีชัย อยู่ดีกินดีมีโชคไร้โรคปลอดภัยกันทุกๆท่านเลย สวยมากเลยนี่จ้ะอยู่ใน รังต่อเก่าๆ ผุพังๆนี่จ้ะอยู่ในรูด้วย ซึ่งหนูคง คาบมาไว้แล้วล่ะวันนี้เป็นอาจจะเป็นโชคของเราเอาไปพิจารณานะจ๊ะ จ้ะอย่าลืมจ้ะกดถูกใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ จ้ะเพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วมณีโชติสาธุสาธุร่ำรวยมั่งมีอยู่ดีกินดีมีโชคไร้โรคกันทุกๆท่าน สวยงาม